หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000 ข้อ 5 โจทย์ปัญหาการบวกการลบ ฝึกหัด อ่านคำถาม แล้วเลือกวิธีหาคำตอบ จากที่กำหนด ข้อ 1 ในกล่องมีกระดาษสีฟ้าและสีชมพูเท่านั้น เป็นกระดาษสีฟ้า 258 แผ่น และกระดาษสีชมพู 149 แผ่น กล่องใบนี้มีกระดาษทั้งหมดกี่แผ่น เลือกคำตอบนะคะ เป็นวิธีบวกนะคะกอไก่นะคะ เป็นวิธีบวก 258 บวกด้วย 149 ค่ะ วิธีบวกนะคะกอไก่ เอาคำว่า วิธีหาคำตอบก็คือกอไก่นะคะกอไก่มาเติมนะคะ ถูกต้อง ต่อไปค่ะข้อ 2 ครูจัดลูกปัดใส่ถาด 150 เม็ด ใช้ทำกิจกรรมการสอน 85 เม็ด เหลือลูกปัดในถาดกี่เม็ดนะคะ เหลือคำว่าเหลือลูกถาดให้กี่เม็ดนะคะ เลือกคำตอบนะคะ คำตอบก็จะเป็น 150 ลบด้วย 85 ค่ะ ขอไข่นะคะ ขอไข่มาเติมลงค่ะ 150 ลบ 85 นะคะ ข้อ 3 แม่ทำขนมใส่โหลไว้จำนวนหนึ่ง ลูกและเพื่อนๆรับประทานขนมในโหลที่แม่ทำไว้ 85 ชิ้น แต่ยังมีขนมเหลืออยู่ในโหลอีก 145 ชิ้น แม่ทำขนมทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้เอามารวมกันนะคะ 85 บวกด้วย 145 นะคะ กอไก่ค่ะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ อ้อน สะสมสแตมป์ได้ 437 ดวง ซึ่งน้อยกว่าสแตมป์ที่แหวนสะสมไว้ 49 ดวง แหวนสะสมสแตมป์ได้กี่ดวง อันนี้ เอามารวมกันนะคะ 437 บวกด้วย 49 ค่ะ ขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ลุงปิ่นปลูกต้นไม้หลายชนิด เป็นต้นมะม่วง 250 ต้น ต้นมะละกอ 125 ต้น สวนลุงปิ่นมีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น อันนี้ก็มารวมกันนะคะมาบวกกันนะคะ 250นะคะ250 ต้น 250 บวกด้วย 125 ค่ะ กอไก่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ